mintsinsinsweet สวัสดี เสียงอาจจะแปลกๆนะคะ เนื่องจากไม่สบายอยู่ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมา ลืมไปอะไรนะ อ๋อ รีวิว skin ของฮานาบิกันค่ะ อย่างแรกคือต้องหาฮานาบิก่อนนะคะ นี่อันนี้คือเราเริ่มทดลองใช้นะ เพราะว่าเราไม่เติมเกมนะ นี่แบบอาจจะแบบยิ่งใหญ่อลังการ เดี๋ยวฟังเสียงซาวของเจ้าตัวนี้ชัดๆเลยดีกว่าค่ะทุกคน เอ้ย ต้องเพิ่มเสียงดีกว่า
I have prepared a different way of death for everyone.
ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เจ้าตัวนี้ก็จะมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงข้างหลังมีสี่แขนนะคะ ถ้าเกิดนับรวมตรงข้างหน้าด้วยก็จะเป็นหกแขน ลักษณะก็จะเป็นสีม่วงๆนะคะ อันนี้เป็นนี่คือ
เอาใหม่
skin ของปีศาจรากบสนะคะ character ก็จะเหมือนเป็นแบบปีศาจนิดนึงนะ นี่มีการแบบมีเอฟเฟกต์แสงมาตรงนี้ รองเท้าเป็นส้นสูงด้วยระวังล้มนะจ๊ะ นี่ทุกคน เราสู้ โอเค มันเริ่มดูตอนต่อสู้กันเลยค่ะ อันนี้เราก็เข้าเกมมานะคะ เราจะทำการอัปเกรดตัวเอง ไม่มีคนเดียวนะคนเดียวคนเดียวโคดาวนะคะ
คนเดียว
อัปเกรดให้สูงสุด ไปเลยค่ะ ไป จะสังเกต character ของตัวเรานะคะ ฮึบ การปล่อยพลังก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ตอนตายก็อาจจะ ถ้าตายแบบว่างงนะ ตอนปล่อยพลังนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันสะท้อนนะคะ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับแขนเราที่มีหกแขนหรือเปล่าหรือว่าฮานาบิมันเป็นอย่างนี้ทุกตัวอยู่แล้ว ซึ่งสังเกตว่าตอนเราปล่อยพลังอะไรพวกนี้ มันจะเป็นสีม่วงๆนะคะ เฮ้ยนั่นไง เห็นไหมทุกคน จะทำการปิด เอ ไอ โหมดพระเจ้าก่อน มีไหมอะ นี่ไง นี่อันนี้เป็นโล่นะคะ ก็คือให้ตัวเราค่อยทีหลัง อันนี้เป็นเออปล่อย อย่างที่เห็นแล้วก็จะมีพายุขึ้นข้างบนนะ ไม่รู้มันเป็นอย่างทุกตัวหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นพลังสูงสุดนะคะ เหมือน ตรึงให้ศัตรูอยู่กับที่นะคะ โล่นี่คือคุ้มกันเราเองเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะคะ ไม่คันคาถานินจาสักอย่างอะไรอ่านไม่ทันนะคะ พูดถึงเวลาตอนตาย คุณอยากเห็นไหม เราจะเข้าไปในป้อม จับตามองให้ดี จับตาให้ดีเดี๋ยวมองไม่เห็น นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ นอกจากนี้เราจะมาดูท่า ท่าวาร์ปนะคะ มันก็จะประมาณนี้ นี่ทุกคน ทีนี้เราจะต้อง เปิด A เปิด เอ ไอ วิ่งเร็ว ไม่เคยคิดว่าลูกนี้เป็นแก้วมังกรด้วยทุกคน ค่อนข้างที่จะเหมือน อันนี้เป็นพลังคาถาต้องห้าม ฮิกันบานะนะคะ อันนี้เป็นคาถานินจาพลากวิญญาณนะคะ อันนี้เป็นบุปผาสีเลือด เฮ้ย กล้ามากันหรือ ก็อันนี้จะเป็นเอออะไร สร้างความเสียหาย ห้าร้อยเหรอ บวกหนึ่งร้อยยี่สิบหกแต้มคืออะไรอะห้าร้อย damage เหรอห้าร้อยเลือดเหรอ มันก็ไม่เข้าใจ อันนี้คือสร้างความเสียหายแก่ศัตรูตามเส้นทาง หกร้อยแต้มมัน อ๋อ นี่ไง สร้างความเสียหายร้อยแปดสิบ ส่วนโล่มันไม่มีความเสียหายแล้ว จะได้รับเกาะหกร้อยเป็นเวลาห้านาทีนะคะ หยุดนะ ปึ๊บ ตรึงไว้นะคะ ตรึง ทุกคนอาจจะสังเกตว่า character ตอนมาอยู่ในเกมอาจจะแปลกๆอ่าพูดถึงอันนี้แล้วท่าตอนมึนหัวนะคะ ของเจ้าตัว ฮานาบินะคะ ต้องรอให้ ตัวใหญ่ทำเออ เราทำวงล้อจากลอยฟ้าซึ่งเริ่มเปิดบทพระเจ้าดีทุกคนดูอื้อ เห็นยังไม่ชัด จะยอมแกแค่วันนี้วันเดียวนะ เจ้ารถ ปึ๊บ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ไม่มีแล้วแหละ ครั้งหน้าเราอาจจะมารีวิว skin ไลลานะคะ เฮ้ยเดี๋ยว มันมีอะไรบางอย่าง ที่เป็นความลับด้วย ช่างเถอะ ก็จะประมาณนี้ทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ